แท่งทองเหลืองเนี่ยใช้ทับผ้าเนี่ยขัดปัดโซ่อย่างเดียวค่ะ ไม่ใช่เอาน้ำยาห้องน้ำไปกัด ตอนเด็กๆนะนั่งขัดเนี่ยแท่งทองเหลืองเนี่ยขัดไป ถ้ามันด่างแบบนี้แล้วเนี่ยมันทับผ้าแล้วมันรีมันรีดอย่างเงี้ยมันผ้ามันไม่ลื่น เขาให้ขัดเงาเงาอย่างนี้ แล้วก็วางผ้าเกี่ยผ้ามันจะได้ลื่นๆค่ะ แท่งทองเหลืองแท่งทองเหลือง มันด่างอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ มันมันต้องเงาอย่างนี้เนาะ ช่างเย็บผ้าบางคนยังไม่รู้เลยว่าแท่งทองเหลืองต้องขัดให้เงา แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าแท่งทองเหลืองอะทำไมต้องใช้แท่งทองเหลืองในการเกี่ยผ้าแล้วก็ทับผ้า เขายังไม่รู้เลย บางคนใช้ไม่เป็นไง บอกแล้วว่าแท่งทองเหลืองใช้เกลี่ยผ้าให้ผ้ามาเรียบแล้วทับผ้าให้มันตก เวลาที่รีดผ้าเสร็จแล้วรีดแบะตะเข็บแล้วเอาแท่งทองเหลืองวาง ตะเข็บมันจะแบนลง เออเขาก็ใช้อย่างเงี้ยแหละทำ สมัยนี้มันไม่ใช้แท่งทองเหลือง มะขามเปียกไม่ทันกินค่ะพี่ค่ะ <laughs> ปัดโซ่